ครับสวัสดีครับ อยู่กับผมนิวศราวุฒิคงมีคุณครับ และอยู่กับกันนะฮะ และตอนนี้ผมมาอยู่ใน เก้าสิบเก้า คืน กันอีกแล้ว ก็คือเขามีอัปเดตใหม่ อัปเดตอบ หรือกบนั่นเอง กบอบอบกบอบอบกบอบอบ และผมอยู่ในแอ่งน้ำตรงนี้ แล้วเขาคนนั้นขึ้นไปได้ยังไง ผมไม่แน่ใจ ผมได้ขวานดี วันแรก วันแรกไม่ทำอะไร แต่วันที่สองไม่แน่เขาปีนไง โอ้กระโดด กระโดดขึ้น อันนี้ปีน แล้วก็กระโดด
ไหน
เอาไง ข้าข้าข้าจะลงมา ให้กดกระโดด นะ ให้กดกระโดดขึ้นบันได แต่ต้องขึ้นให้ถูกทางด้วย ตัดไม้ดีกว่าทุกคน ตัดไม้กัน เก็บ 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 ไม่มีพายหาเหล็กเลยเหรอ ตอนนี้ผมหาไม้เพราะว่าผมมีขอนดี ก็น่าจะเร็วนะดูนะ ไม่แน่ใจ จับจับจับ การ ในเมื่ออัปเดตแบบนี้เราก็ต้องกลับมาเล่นสักหน่อยนะฮะ การมีอัปเดตตกปลาอัปเดตกบ นะฮะ
นี่
ซึ่งอัปเดตกบคือ อาจจะเป็นให้เราฆ่ากบหรือยังไงสักอย่าง
ผมลุกขึ้น
ใครครับอะไร เพื่อนเปล่า โอเควิ่งกลับบ้าน ตกใจทำไม วันแรกไม่ทำอะไร
ตกใจมาป่า
มันตก โอเค เลเวลสี่ เลเวลสี่แล้ว
ไม่ใช่
โอ้เร็วเลย เดี๋ยวหาขากระต่ายก่อน
หาด้วยผมมีหอก
ได้เนื้อเก็บ
ไม่เนื้อเก็บหนึ่งที เพราะว่า
เพราะว่าอาหารสำคัญ
ตอนนี้ผมมีถุงเนื้อ
เดี๋ยวผมว่าผมจะออกไปตามล่าหาของแถวๆนั้น
แต่ที่ช่วยเด็กว่ะ
เจอทาน
แต่ผมเจอที่ช่วยเด็ก
เห็นอะไรอยู่ตรงหน้าเก็บให้เปิด
แต่ผมเจอที่ช่วยเด็กแทน
ไอ้กระต่าย หมาป่ายังจะคุ้มกว่าเลย โอ้ได้แต่เนื้อ ขาออกยากมาก กระต่ายในรัศมีห้าร้อยกว่าเมตร รัศมีห้าร้อยรัศมีห้าร้อย
ไอ้ก็
รัศมีห้าร้อย มารัศมีห้าร้อยมา ช่วยด้วย อ้าย
แต่ฟังผมขอไปช่วยเด็กก่อน
มาช่วย
จะจะไปหาผ้าพันแผลก่อน
ผ้าพันแผลอยู่กับผม ผมเป็นหมอมีผ้าพันแผลอยู่แล้วเฮ้ย ไม่เบิ่งขาดีๆเลย ใช่ไอหมอนี่มันเอ๋อครับ
เอาของมาเลย
ออกดีไหมเนาะ ยังยังไม่ช่วยอีก
หมาป่า
แล้วไม่ได้เท้ากระต่ายเนี่ยนะแต่ได้หนังหมาป่าแทน อะไรวะนี่ กัดเก็บอาหารกลับบ้านด้วย เอ้าเขาเก็บที่ชุบไปแล้ว ไอ้นี่
นี่ตรงนี้ตู้กองของผมเลย
เดี๋ยวผมไปหาของแถวนี้
ของต้นไม้ไหนอ่ะ
หวังว่า ไม่โค้ช ไม่บ้า เอือ
อืม
ตุ้ยอ่ะ กัดมีที่ชุบเปล่า แย่แล้ว เขามาช่วย ผมกำลังมาหาของเลย
ผมมาช่วยแล้ว
จัดการจัดการมาจัดการอย่าใกล้อย่าใกล้ การหนีหนีกับแข้ง หนีกลับไปฮิวก่อนค่อยกลับมา เด็กร้องไห้ เดี๋ยวค่อยไปช่วย เขาไม่ชุบอ่ะ เขาเก็บใส่ถุงอ่ะ เขาไม่ชุบอ่ะ น้ำผ้าพันแผลผม เอาผ้าพันแผลคนอื่นมาชุบ
โอ้ยหิวกินก่อน
หน่อย
ทีนี้ครับอะไรได้บ้าง
นะครับอะไรไม่ได้เลย เอาไม้มาบด
นะครับ มาแล้ว
ผมตัดไม้หาของดีกว่า
นี่ไงที่ช่วยเด็กนี่เสร็จแล้ว ใครจะมาช่วยเด็กใครจะมาช่วยน้องเค้ก พี่กบ
ทำไมได้ยินเสียงอ่ะ
มัน
โอ้โห
ได้ของดีอีกแล้ว
อ๋อให้ตีให้ตี
เนื้อกระจายอีก
กบ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นกบบอสนะผมว่าตีตีตีกบตีกบ โอเค ตายแล้วเพิ่มพวกออกมาด้วยแฮะ
ผมได้ของดีอีก
มันเอาพวกออกมา เหมือนว่าเขาจะให้ต่อสู้กับกบนะ
เฮ้ยมันมันจะแลบลิ้นใส่เรา
แต่ แล้วก็กูตีอ่ะ ไอ้เจ้าพวกนี้อันตรายมากเลยรู้ป่ะ
ผมได้ของดีอีกอันหนึ่ง
ไอ้ไอ้ตัวสีฟ้าเมื่อกี้อันตรายกว่า อันนี้มีคนมาหาแล้วเหรอ ช่วยเด็กเลยไหม
เออช่วยดิ แต่แล้ว
เพื่อนเพื่อนทับเตียงให้แล้วอะ ขากระต่ายยังไม่ได้เลย
ผมหิวมาก
ขอนดีอีกแล้ว
ผมก็ได้ของดีอีกเหมือนกัน
ไม่เอาแล้วกัน มีอยู่แล้ว ไปบุกช่วยเด็ก
เอ๊
ทีละตัวทีละตัว ทีละตัว
ให้ทีละตัว
ทีละตัวทีละตัว จะตายแล้วจะตายแล้วไปหาขากระต่ายกันแน่ ไปชุบ ไปฮิวตัวเองด้วย เขาได้ขากระต่ายก็ดี ขากระต่ายขอร้อง ขากระต่าย กระต่ายอยู่เฉยๆ
นี่
มันไม่ยอมอยู่นิ่งๆให้ผมสอบอ่ะ ดรอปแต่เนื้อ
ตอนนี้เพื่อนเอาเด็กละ
การหากระต่ายครับผมแทนหน่อยนะ
มีแล้วสั่งแล้วไง ที่แพ็ค ได้น้ำปูเลย
โอ้ my god มีหนัง หนังหมาป่าเก็บเอาไว้เดี๋ยวเพื่อนขโมย
ผมก็ได้หนัง อ๋อผมรู้ผมจะเล่นตั้ง ตอนนี้ปิ้งก่อน โอเค
ตาตัดไม้ก่อนแป๊บนึง
อืม อุ้ยกบอีกตัว
ระวังด้วยนะกบอันตราย กบโจมตี
กบอะไรจะหลุดซ้ายได้ขนาดนั้น
โจรโจมตีโคตรแรงอ่ะตัวสีฟ้าพอตายปุ๊บเสกลูกน้องออกมา โคตรโคตรโคตรโพลิภูมิเลยเว้ย อะไรอะ
กวาง
ไอ คิดว่าเจ้าจะทำอะไรข้าได้เหรอไอ้เจ้ากวง เจ้าอยู่ในอาณาเขตข้าแล้วเจ้าไม่สามารถเข้ามาได้เจ้ากวงนางงู
ต้องตีมัน
เอาขาเล็ก
เพื่อนนี่
เราต้องการเหล็กอีก สิบ ช่วยหาเหล็กกับผมหน่อย
ตอนนี้ผม
เดี๋ยวไปหาเหล็กก่อน ถ้าเพื่อนไม่ค้าอะไรมากกว่านี้นะ ฮะอะไรอ่ะกุญแจ มีลูกกุญแจให้ให้เราตกเหรอ
อืม นี่เหล็กตกปลาปะ
ไม่มีไม่มี ไปเอาไปเอาไปเอา
อุ้ย เจอกบสีฟ้า
ระวังด้วยไอ้ตอนนั้นมันเสกลูกน้องได้
ตรงนี้
เดี๋ยวไปเอาก่อน น่าจะรอดนะ ผมว่า
และ
ไอ ไอ้นี่ไหม ตรงไหนนะลืม
ตรงนั้น นี่
มีกุญแจ ให้เราตกเหรอ ตกให้ได้กุญแจเนี่ยนะบ้าบอ
แต่มันช้าไปเลย
ไกเพื่อนนางโง่ไง
เฮ้ยผมได้กุญแจ
ได้อ๋อเก็บไว้เก็บไว้ ไหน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 
จะไปแล้ว
ไหนกุญแจขอดูหน่อย
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
ว้าว
มีโยกกดด้วย
แล้วกุญแจเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
มันจะไปง่าย
กบสีม่วงก็มี โอ้และ อ้าวและดอกดอกกุญแจเส้นเดียวกัน กูเห็น ผมเห็นนะผมเห็นนะว่าคุณทำอะไรอ่ะ
ต้องตีมัน
เมื่อกี้เห็นกุญแจอีกอันหนึ่ง โอ้โห จะตายแล้วนะกัส โอ้ไม่หิวไม่หิว ไม่หิว อะไรอะ
ฟารุฟาลาโล
เขตนิว เขต ฟ้าคะนองอะไรสักอย่าง อ๋อห้ามลงไป เราอย่าลงไปเด็ดขาด โอ้เบ็ดเราไม่สามารถตกได้แต่เราสามารถลงไปได้เฮ้ยกัดกัดกุญแจ อันนี้ต้องรอนานไหม
อืม ได้เป็นอีกตัวหนึ่ง จะไม่น่าเสีย
มันยากอ่ะตรงนี้
ได้ปลา ตรงนี้
แต่เห็นเพื่อนลงไปแล้วอยากลงด้วยว้าย เฮ้ยเฮ้ยนี่มันที่ไหนอ่ะ เฮ้ย ฮะ อ๋อเราต้องใช้กุญแจกุญแจที่ได้อ่ะ นะต้องใช้กุญแจที่ได้อ่ะ ลงมาดิ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้ my god ละ เอาเอาเอาไปใส่เลยเอาไปใส่ จริงด้วย ต้องต้องใช้ทั้งหมดหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด
เฮ้ย เราสามารถตักขึ้นมาได้
เจ็ดอันต้องต้องใช้กุญแจเจ็ดอันอ่ะ
เราสามารถ เออไปตรงนั้น
เอ้ย โอ้โห ออกมาโคตรแย่เลย โอเค ทีนี้ก็รู้แล้วว่ากุญแจแค่ทำอะไร เนาะ รู้แล้ว แล้วเราก็ต้องไปหากุญแจอีกสิบอันใช่ไหม เฮ้ยเจ็ดอัน ต้องหากุญแจเจ็ดอัน กุญแจได้จากกบสีม่วงด้วยนี่ หรือไม่ก็ตกเอา ใช่ไหม เออ น่าจะเป็นอย่างนั้น อยากรู้จังว่าในประตูจะมีอะไร
แล้วเจ้าขาเนี้ย
อยากรู้ไหมว่าในประตูมีอะไร
สาธุ
ผมก็อยาก
มาบุกเลย ตอนนี้ต้องหลังคาวะ
ใครใครใช้ไม้ผมเบิดอ่ะ
จะให้ใช้
ไอ้เพื่อน เขาอาจจะทำที่ป้องกันก็ได้นะ ตอนนี้ต้องไปตกที่เดิมอ่ะ
จำได้ป่า
จำตรงแบ็คโฮได้ไหม
จำได้ ผมเอาไป
อันนั้นจะมีรูปประแจอยู่ แล้วไปตกแล้วกัน อยู่ตรงไหนอะลืม วันนี้กบออกมา ตรงนี้ โอเค ตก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 ตรงนี้ตรงนี้ ใครสักคนนึงอะต้องได้กุญแจ ได้กุญแจแล้ว เอาเราต้องรอนานนิดนึง ก็เหมือนปลา ต้องรอ โอ้ น้อยเลยนั่นน่ะ
ต้องตรงไหน
ถ้าเป็นน้อยแย่เลย นี่ต้องเป็นแบบนี้ โอ้โห ง่ายง่ายง่าย กุญแจน่าจะอัน เมื่อกี้ป่ะ อันนี้น้อยนะจ๊ะ
ได้ปลา
หา
ได้ปลา
ยังจะได้อีกเหรอปลา โอ้โห โอ้โห อันนี้ขีดน้อยเล็กมาก น้อยสักเนี่ย เออ ว่า เป็นปลาฉลามเลยวะ ปลามัน
เนี่ย
กุญแจ
เดี๋ยว
แห่งอัญมณีแล้วก็กระโดดลงไปว้า
เดี๋ยว
โอเคเอาไปเลย
ไม่ตายอีกแล้วเหรอ
โอเคตอนนี้ได้สองอันแล้วเหลือหนึ่งสอง
ให้มันตายอีก
เฮ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ไปหาก่อน ที่ไหนวะ
อ้าวแปดอันนี่หว่า แต่ถ้านับแค่ที่ไม่ต้องเสียบ ก็น่าจะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกอันเหลืออีกหกอัน เหลืออีกหกอัน
แสดงว่าเราก็ต้องไปหาอีกหกอัน
ใช่
กลับขึ้นไปกันเถอะ
อ้าย กลับขึ้นมานี่
นอนเลย
เมื่อกี้ผมเห็นนะว่าไพ่ตาย
อืม ผมก็เห็นเหมือนกัน
โอ๊ย เขาตายอยู่ตรงไหนแล้วเขาออก ต้องหากบสีม่วงแล้วมั้ง
อืม
ดูก่อนกบสีม่วงอยู่ว่า ไม่มีมีแต่กบธรรมดา กัดหา หาไฟมาใส่ด้วย โอ้ย
โอเค
โดนกบตี
กำลังเอาบัวแต่ขึ้นมามาเผา
ผมไม่ชอบกบ
แต่ว่าเนี่ยแต่แต่ปวนต้องกินกบ
กบมันตีผมไม่พอใจผมจะฆ่ามัน
ก็จริงมัน
ต้องหากบสีม่วงอ่ะ กบสีม่วงจะดรอปกุญแจที่พาเราเข้าไปในนั้นได้
แต่มันตายคืนทำผมเนี่ย ไม่ได้ขากระต่าย
บอกว่าหุบปากไงกัด ไอ้นี่นี่ แม่งพูดจังไรอีกแล้ว ได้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 
โมโหมา
อยู่อยู่ตกปลาอยู่เมื่อกี้ผมเห็นปลาใต้ดิน Holy shit Holy shit
มันมา
บอกว่าอย่ามาพูด เดี๋ยวก็ได้ลบ เพชรใหม่หรอก โอ้ย โอ้ย หมาบ้า เอ้ย เดินเดินเดินสิ่งอะไรบางอย่างกัดตุ้ยอ่ะกัดกัดเอาถ่านเข้าไปเผา เร็วเข้าเร็วเข้า อย่าให้ไฟดับเด็ดขาด ไม่งั้น อยากจะเอาไปย่างอีกเหรอ คุณจะย่างผม อยู่คนเดียวไป